เรื่องกันมีคัก
เบื่อจะนั่งเคี้ยวๆลงตำหลัง <laughs> จักหน่อไม้ถ้วยหนึงทุกคน เต็มหม้อ
เอากราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองปาย FC หมดสุขุสุคนเนาะ เอาพบพอกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับบ่าวคำสูนนะมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ยังสืบต่อคือเก่าทุกคนออกมา ทงมาทาคือเก่านะออกมาหน้านะมื้อนี้ ออกมาสืบต่อขนเข้า ขนเข้ามันแล้วนะทุกคน เพราะว่า <coughs> ยานฝนตกห่ำแน่เขาเจ้าเว้า อัน น่าจะประมาณวันที่4เป็น ที่4ไปนะฝนตกนะ มื้อนี้หากวันที่3มื้ออื่นนะทุกคนว่าเป็นวันจันทร์ ฝนน่าจะตกเขาเว้าได้ จากเบิ่งจากโทรศัพท์นะ ก็เลยคุณเคียว ขนเข้ามันแล้วนะทุกคนนะมื้อนี้ก็มาหมดทั้งครอบครัวเลย โอ้ เดี๋ยวเป็น หามัดเข้า เมื่อวานนี้ก็มัดได้ครึ่งหนึงมื้อนี้ก็มัดอีก มัดมื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็ปั้นเลยนะทุกคน ปลาเหิงไม่ได้คู่มือนี่ อย่างเขาเจ้าลักจูด <laughs> เอาวันสาวโน่ครับสาวส้มกับเดียว ขนมัดแล้วแล้วตัวนี้ สวัสดีสาวส้ม
สบายดี FC
เกี่ยวข้าวบ่คืนนี้
เกล
เกี่ยวข้าวกลางคืน
ตอนเช้ามา
ตอนเช้าเลยเป็นต่อ หลานสาวว่าคำสูนะ มาเห็น เอาเห็นไปพี่ สวัสดีสาวโบนัส
สบายดีไอ้ที่ทุกคน
ได้มัดได้จังมัดหนนี่ ฮะ บอก
โอ้ยเกือบมาขนเข้าเบิ่งแน่
เพื่อหวานเดียวก็ได้เกือบกะ หุ่น ไปแล้วผม หุ่นขึ้นรถ ขึ้นได้อยู่บ่
มึง
กินแมวแมวแมว ไหนบ่วะ
แม่เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเต็มหน้าเต็มตาแล้วไม่ยอมอีก <laughs> เดี๋ยวขึ้นเองอีก หล่นมาละ เอา เอารถไฟแก้เอาพี่น้อง รถไฟแก้เอาไปที่ใบกองไว้อยู่พุ่นนะ ที่แล้วนะ
ชู
ชู
บอกตัวเอง ขึ้นไปพอดุ มึง FC เกือบชาวบนัดใช่เอ็นมา <laughs> คนเข้า ชุดสูง
ก็หวานก็ดอ
ขออนุญาต
ขึ้นไปเพิ่นน่ะ ขึ้นไปลิ้นอย่านะ
ขึ้นไป เข้าบ่
มันนี้แดด
เปิดให้เส้น
ให้หดน้ำมันแล้วนะมันเนี่ยมืออื่นกับเตรียมปั้น ยังจะเคอนี่ 1 2 3
คุณอยู่แล้วหรอบอก
แล้วบอกว่าวานนี่ไหม บุคุดนะ ฮะ ลุงพูดนะ
มัดนะบ่
ฮะ
คุณนะคุณละ
มัดเลยเลย พอดีได้เอ็น สองแดดนะ สองแดดพอดีมัดเลย ยังเหลืองอยู่ก็มี อันนั้นเขางั่นนะทุกคน ยังทันเกี่ยวนะ ยังอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ ไม่เกี่ยวแล้วเอาไหม เดี๋ยวเขาเนี่ยก็อยู่หาอะไรขึ้นดงไม่ได้จะเผากัน <laughs> ไม่ได้ชิมหมูป่าเลยปีนี้ <laughs> ไม่ได้ชิมชิ้นหมูป่าเลยเนาะปีนี้เนาะ มาเขาใหม่ก็เห็นแต่ห้อยมันไปแต่ตึกอะ แล้วเขาพอดีขึ้นนะทุกคนเนาะ
กอดหัวมา เนี่ย ไปทางแม่พี่นี่
เอา <laughs>
คือเกิบกับบ่ถือ
เรื่องกับพี่คัก <laughs> เอาจังมัดละ บ่
สองมัด
สองมัด โอ้สองมัดสองถุง สองมัดสองถุงได้ขนมได้เอ้า
พลาด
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 หากได้สองถุงด้วยเจ้าเด้อ สองมัดสองถุงขนม มัดใหญ่
ไปไปเว้นไป
ว้าว เก่งแท้
ขึ้นได้บ่หัน ไปทางเลอ หล่นมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> หล่นมาแล้ว
เข้าทับ
เอาไปยัง <laughs> โอ้ยแพ้มัดเขา ไอ้บ่
ทับคอเลย
ยังไม่ยอมแพ้ มัดเขาทับคอ เก่งขนาด โอ้ย ทำโมมานี่
ผู้ใดพลาดเมื่อกี้วะผู้ยาวโลด ปล่อยที่เห็น ยาวนี่
สองรอบห้ารอบเจ็ดรอบปะ
โอ้
เฮ้ย
ลงตรถยังไม่ได้ยังมัดนั้นหนเข้าอยู่ อ๋อ
พ่อพ่อพ่อ
พ่อ แอบช่างพ่อนะ
โอ้เนาะ อย่ามัน โอ้บ่หอนจังแต่อย่างนี้ เล่นเท่านี้
ตุนมันนี่นะ
นั้นโพด เอาปูไก่โพด เอาหม้อ
อ้าว ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮ็ดกินแล้ว ได้เพลอมามื้อนี้
ได้หน่อไม้
หน่อไม้
ไม้ไหล
ยามนี้หน่อน้อยนะยามนี้เนาะ
แหน่ง
แหนงมันหน่อไม้โหยละ
แกงหน่อไม้ไหลมาง่ายทุกคนเลย
พอดีแซ่บเลยกันเลย
กระซามเฮาได้ใส่ <laughs> ดื่มกระซาม ปั้นมื้อนี้ก็ได้เลย
สุดก็หวานเดียวเนาะ
เอ้ยตัว10,000กีบ <laughs> ตัว10,000 10,000
เลเดอร์เลเดอร์มันนั้นนะบ่ไปบุญมันนั้นบ่
แม่น
ตัว10,000พอซื้อเนาะ
พอซื้ออยู่20 บาทบ่เงินไทย ซื้อให้สาวโบนัสตัวละแสนทุกคนเลยแม่เพิ่นนุ่งตัวละ10แล้วพ่อ <laughs> เอาให้ลูก มื้อนี้คาดเท่าแนวนึงบ่มีกระปูแดง
เจอไปแล้วจ้ะ
แกงหน่อไม้ใส่ซีนหมูใส่หมกบวบ ผักสะแงงนาวส่วนนี้ก็สุดยอดแล้วทุกคน บรรยากาศก็คือฝนสิตก เพิ่นว่า ฝนสิตกมื้ออื่น คืออยู่ได้คือฝนสิตก ฝนเข้าก็ใกล้อยากแล้วทุกคนเลย แยกบ่ออกเลยผู้ใดหลานผู้ใดน้า <laughs> บ่แม่นอันนั้นนั่นก็โตน้อย หน้าน่ะเฒ่าแล้ว
อารมณ์ดีขนาดสาวโบนัส
นักร้องก็มีต่างหากอีกนะ <laughs> จ้างคอนเสิร์ตมาลงมา <laughs> ปั้นเขา เฮ็ดคือกะเว้านะบ่
วันนี้แกงที่เรามาแล้ว
ได้เงินหลายก็ไปเที่ยวไปซี้เด้อ ชม เที่ยวบ่อนบ่เคยไปบ่อนงามๆ ฮะ เฮ็ดเพิ่นก็บ่ใหม่
อ่อนกระแตกอยู่
อ่อนกระแตก
อ่อน อ่อน
อ่อนกระแตก ผู้บ่าวคนใดสนใจเนาะ สาวส้มยังโสด <laughs> อ่ะ โสดอ่ะ แม่โบบ่
เครื่องแกงซื้อหน่อไม้เฮามื้อนี้กะ เห็ดบดนะ เห็ดบด ซอยแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอามาแต่ดงพุ้น นี่ถั่ว บวบนำ ตำบักถั่วนำมัน นี่ผักกับ นี่ ตีนหมู กระดูกหมู แกงใส่กระดูกหมูกับซี้นหมูมื้อนั้นแหละทุกคนเอ้ย ไปเอากับเขาสาวสากับบ่าวสอนมื้อนั้นละ ยังบ่ทันเบิดอยู่ นี่มาแกงใส่หน่อไม้มื้อนี้ <laughs> กลุ่มหลายมื้อเติบ
เป็นแต่สิแซ่บอยู่ทุกคนมื้อนี้นะ
ปลากินเองไม่ใช่ลูกกินเองนะ
เวลาเกือบบ่าย 2นะ
ที่หาผลไม้ก่อน ผลไม้มีไหมนะ ฮะ ไม่มีนะ ฮะผลไม้นั่นนะ ผลไม้ไม่มี เฮ้ยผลไม้นั่นไงผลไม้ ผลไม้ด้วย ตา แม่ตาพวกเนี่ย
ถ้าน้องเอาไปช่วงนะลูก
อ้าวโอ้หลายตัวน้อย
ถ้วยหนึ่งพอดี
ตัวนึงพอดีเลย
คือเครื่องเมือดก็พอดีเลย เดี๋ยวเอาลงเลยนะทุกคนต้มใส่เกลือเป็นนัว สูตรสาวโน
แซ่บแน่นอน
ขอบคุณศูนย์คอนเฟิร์มให้ ต้มให้มันฟด หน่อยนึงนะฮะจะเอามาเค็ดลงทุกคนเลย เดี๋ยวขึ้นไปซอยชิ้นหมูก่อน
เขาก็จะรอแล้วรอแล้วมาตอนนี้
ก่อนมันจะใส่บ่
กินหมู เรียกไปเจ้าคน
ทำเดียว ก็จืด ก็จืดบางพูด
ใส่มันอีกได้
ยังไงทางออกทางออก นี่ ทางนี้นะ นี่ไง มันก็แบบนี้
นี่ทุกคน หนังหมู หมูติดมันหมูสามชั้น แกงใส่หน่อไม้มันนี่หนังอ่อนๆโอ้เป็นแต่แซ่บอะดิ
มันได้แบบนี้ นี้ มันได้แบบ นี้ แบบนี้ แบบนี้ก็ แบบ ไม่ล้างกันเลยก็ ล้างนี่นะ
เอา
รับรองแซ่บ
แซ่บ
ใส่หยังอีก
ฝีมือสาวส้ม เสิร์ฟแน่แกงนะ <laughs> เสิร์ฟแน่พะโถ <laughs> เหมาะแกงเป็นเจอ สูตรบังนะบอก
ถ้าเบิ่งมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
ทำไม ตาเบิ่งมันแจก เอาลงเลยชิ้นหมู ถอดลงเลย เห็ดกระด้างพร้อม เห็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้านี่ เขาบ่มาชมก็ไปหาเอง <laughs>
ไปขยะมาสิ
โอ้โย คารมเอิ้นว่าคาถาจีบผู้บ่าว <laughs> ยังแต่น้ำยานาง เอาดังไฟเชื่อชะส้ม หิวข้าวได้ได้ เป็นเปอร์ไฮกินนี่นะ มึงดูมือนะ มึงดู โอ้นี่พี่น้องเลย แต่คนเป็นไปเลยนี่ เบ่งนะ มือชาวบนัด
อย่าไปเหยียบทำไมหันนั่น
เจ็บบ่ เอออย่าไปเหยียบนี่โอ้นี่หมอความเยอะ <laughs> เหยียบโดนพื้นช้ำ
เอาเด้อนั้นอย่านางกัน อย่านางเนาะ เขาเบื่ออย่านาง เขาเบื่ออย่านางเคี้ยวๆลงตำหลัง เนี่ย
แล้วก็เต็มหม้อเลย
จากหน่อไม้ถ้วยนึงทุกคนเต็มหม้อ
แล้วก็หมูถ้วยหนึง
หม้อฟดแล้วเราก็จังใส่ปลาแดก
ปลาแรก
ชิมถ้ามันนัวแล้วเราก็บ่ใส่หลายแป้งนัวเพราะว่าตอนต้มใส่หลาย <laughs> คุมไฟคุมไฟ
ดูหน้าพี่ไหน ดูหน้า
พอ
พอปะ
นี่ก็แซ่บนัวแล้ว
<laughs> เท่าหัวเพิ่นลูก
ทุกคน
เออ
ชุบเลย
เอาใช้หน้าเนี่ยลมโทรศัพท์เอา
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไกลโพด
ยอด
ไกล
แกงหน่อไม้กินง่ายแซ่บอ่ะ เอา พร้อมเสิร์ฟปรุงเลย
FC ว้าวแล้วจังพา
ปรุงเลยจะชม
ความหวังมีดูเลย
เพื่อก็ไม่จะปรุงหม้อมีหูนะ
เจ้านะ
หม้อมีหูเพื่อก็ไม่จะปรุง ฮะ มา
เอาแพเอาของเฮ้ย
มันเฮ เลย
โอ้โอ้บ่ฮ้อนปะเด้อบ่
ร้อนไปแล้ว ยาม
นี่
อารมณ์
กินแล้วนะ สบายกัน นะ จุดอยู่เบิดละ
ฟังแล้วค่ะ
ตักสองถ้วยล้างถ้วยก่อน
ไม่ได้อย่าหัดผมบ่ได้โอ้เออ
อุ้ยคือบ้า
เอาน้ำใช้หลายๆลูกชุบ
สดน้ำ เชื่อน้ำหลัง เชื่ออันหนึงเลยถ้วยหนึงเลย
ล้างด้วย
ตักสองถ้วยเลย บ่เฮ็ดแบบนั้น
เฉลย
มันจีย้อย
โห
แล้วยังเชื่อน้ำหลัง
ปลาดาเด้
บ่ เป็นไปมึงโง่บ่
มาถ้วย
เราท่าหึงเนาะ อ่ะ ผักกาดนะเอาไม้เอาล้างเนี่ยเอาสิล้าง
เบิ่งชิมเบิ่ง
ดูกินดู
ซิมแล้วก็ตื้ม
เลยส้ม แซ่บ
วงนึงอีทงอีโบ
ชมยูเชอร์จะบ้วงกินข้าวผัดนั่นน่ะบ้วงไป
เอาลงมือเลยพี่น้องเลยวันนี้ แกงหน่อไม้มาง่าย นะสวัสดีซี่
มาเลยทุกคนกินแกงหน่อไม้มาไง
มาทุกคนมา แซ่บๆลำบากคำสูเด้อ
ต้นหน่อไม้บนตั้งถ้วยนั้น มีแต่ต้นอันอื่นมันยุมันยะ
นี่ครับมันมาโทรอ่ะโทรให้ หมดเติม
เทนเทนเทนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เทนเลย
แซ่บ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  อ้าวหัวเข้าหมูก็ดิ ผู้เยอะหัวเข้าหมูก็มี
แซ่บเลยชม
เทน
แซ่บ
เคยเอาข้าวมัว
กินหัวข้าวหมู
มากินหนังมัน
เฮ้ยลุงแก่เงินบักข้อแห้ง
ช่วยน้ำแกงคอแห้ง
มีกินน้ำคอแห้ง
ยำมะเขือน้ำคัก
มากินผัก อืม โอ้
อืม
การลูกเต้น
ลมขนาดพี่น้อง <laughs> ลมแห้ง บรรยากาศดี
อันอยากเต้นกับลูกเต้นกว่าเลย
เดี๋ยวชุบเฮ็ดกะ
บ่มีบ่มีเขาบ่มีลูกเพชร ชุบด้วยนะ ผักหอม
แปะตุ๊บแล้วก็
ต้องเอาชนิดไหนด้วยบ่ เลย
มันโกรธเธอเลยนะ
เดี๋ยว
จะเข้าบ่
อ่ะโอเคทุกคน หลังจากกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็พักผ่อนหน่อยนึง บ่ายลงมาหุงข้าวต่อนะ
เล็บเขาก็ยังว่าแล้วเลยมาต้องโทษไป
โอ้
แกมันบอกแกมันบอก
เออ
<laughs>
เอาปิ้นหน้าไปติดไหม
ปิดหน้าพี่ด้วยหัน
เอาให้
จะปีบตำนาน
ปีตำนาน
ฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันเจอมือไปแล้วมึงเจ็บทั้งไอ้แปะเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลียวมาต้องโทษไป แกมันบอกเฟียว
<laughs> โอ้เป็นเนาะ <laughs> เออ <laughs> สาวโบนัสก็ทั้งฮ้องเพลงทั้งเต้นทั้งฟ้อนนะทุกคนนะ เอาโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องป่าทุกคนเนาะ มากับสู่เกษตรผลเข้าต่อนะครับมันแล้วทุกคนเล็งมัน ยันฝนตกหนักกว่านั้นนะมื้อนี้ เล็งหุ่นเข้ามันแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้เอานี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อก็ขอบใจ FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและครับชม เป็นกำลังใจให้บ้าคำสูนนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า